คณะนี้เคร่งเรื่องการแต่งกายไหมคะ ถ้าภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง เรียนสัตวแพทย์ได้ไหม มีอะไรจะแนะนำน้องๆที่ติดสัตวะมช.ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A ที่น้องๆหลายคนถามเข้ามานะคะ อย่างที่เราได้ตั้ง Story IG ไว้ให้ทุกคนมาถามคำถามเนี่ย ก็มีคนเข้ามาถามเยอะมาก ซึ่งแบบเราก็ขี้เกียจที่จะพิมพ์ตอบนะ ก็เลยแบบตัดสินใจที่จะมาทำเป็นคลิป Q&A ดีกว่า ช่องเรายังไม่เคยทำเนาะ นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางคำถามที่แบบมาจากน้องๆเด็ก 65 ที่เขาสอบถามมาเกี่ยวกับการยื่นเข้ามหาลัยอะไรต่างๆ นานานะคะ เราก็ได้ตอบคำถามเหล่านั้นไปในแชท DM ไปแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้องๆต้องยื่นคะแนนโน่นนั่นนี่ เราก็กลัวว่าถ้าให้น้องๆมารอคลิปเราอ่ะ มันอาจจะไม่ทันการ เพราะเราชอบดองคลิปใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคลิปนี้สัญญาว่าถ้าถ่ายเสร็จก็จะตัดแล้วก็จะลงเลยนะคะก็วันนี้เราก็เลยจะมาตอบคำถามที่เรายังไม่ได้ตอบน้องๆในแชทไปเนาะ จะมีคำถามอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ ก็คืออัปเดตชีวิตช่วงนี้หน่อยค่ะ ช่วงนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ปิดเทอมอยู่นะคะ เราเพิ่งเรียนจบปี 2 กำลังจะขึ้นปี 3 เนาะ ซึ่งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปิดเทอมเนี่ยเราก็ได้ไปฝึกงานที่ฟาร์มโคนมแห่งหนึ่ง ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ สามารถไปดูได้ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปไว้ให้เนาะก็ชีวิตการเรียนปี 2 ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราก็โอเคกับมันอยู่ หมายความว่าเราก็พอเรียนได้แล้วเราก็พอมีเวลาว่างค่อนข้างเยอะ เราคิดว่ามันไม่ได้ต่างจากปี 1 มากขนาดนั้นในเรื่องของการต้องจัดสรรเวลา เพราะว่าเราคิดว่าปี 2 เนี่ยยังมีเวลาพักผ่อนเยอะ มีเวลาไปเที่ยว มีเวลาดองคลิป มีเวลาที่เราสามารถขี้เกียจได้ทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าเนื้อหามันก็ต้องยากขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งเราคิดว่ามันยากขึ้นมากเหมือนกันนะ ก็ต้องปรับตัวอยู่ แต่เราคิดว่าหลังจากนี้คือของจริงแล้วก็คือปี 3 แต่ว่าเราจะมีคลิปแยกที่แบบเมาท์มอยชีวิตการเรียนปี 2 ให้ทุกคนฟังอยู่เหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นคลิปต่อจากนี้แหละ ก็ยังไงก็รอติดตามนะคะ มาถึงคำถามที่ 2 นะคะ ก็คือสอบบ่อยแค่ไหนคะ แล้วงานเยอะหรือเปล่า เราคิดว่าตอนนี้นะสอบไม่บ่อย เพราะว่าเราอ่ะจะสอบเป็น midterm แล้วก็ final แค่เทอมละ 2 ครั้ง แต่มันก็จะมีบางวิชาที่เขาอาจจะสอบมากกว่า 2 ครั้งอาจจะมีสอบเก็บคะแนนย่อย แต่ว่าเราคิดว่าการที่เราเพิ่มจำนวนรอบการสอบเนี่ย มันก็เป็นการแบ่งเบาภาระเราเหมือนกัน เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมาก ถ้าเราเอาไปสอบแค่ 2 ครั้งอะทุกคนสมองเราจะแบบเก็บข้อมูลไม่ไหวนะอาจารย์เขาก็เลยแบบแบ่งให้สอบย่อยอีกนิดนึงเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องแบบไปหนักที่รอบนั้นรอบเดียว แต่ว่าอันนี้มันแค่ปี 1 ปี 2 ไง ถ้าขึ้นปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 เนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะหนักขึ้นนะ อันนี้เราไปถามรุ่นพี่เรามานะคะ เขาบอกว่า ปี 3 เนี่ยจะสอบถี่แบบที่เราสามารถนัดเองได้เหมือนเราต้องนัดวันเวลากับอาจารย์ว่าเราจะสอบวันไหนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนปี 4 สอบทุกเดือน ปี 5 สอบทุก3 วีคนะคะ ก็คือมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ เราก็ต้องแบบทำตัวให้มีวินัยเยอะขึ้นเนาะ เราจะแบบขี้เกียจเหมือนปี 1 ปี 2 ไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนงานเราคิดว่าคณะเราอ่ะมันก็จะมีงานบ้างประปราย อย่างเช่นมีรายงาน มี Presentation มีการทำเคส แต่เราคิดว่างานพวกนี้มันไม่ได้หนักเลยถ้าเทียบกับการเรียนของเรา เราคิดว่าสิ่งที่หนักสำหรับเด็กสัตวแพทย์อ่ะคือการอ่านเนื้อหาทั้งหมดแล้วเอาไปสอบให้ได้ อันนั้นอ่ะหนักกว่าการทำงานเยอะเลยเพราะฉะนั้นถ้ามาเรียนที่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่างานจะเยอะทุกคนทำได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่หนักกว่าคือการสอบนะคะทุกคน คำถามต่อไปนะคะ คณะนี้เคร่งเรื่องการแต่งกายไหมคะ ก็จะว่ายังไงดี คือตอนปีหนึ่งนะทุกคน เราจำได้ว่าปกติคณะอื่นไม่สามารถใส่กระโปรงพลีทได้แต่คณะเราคณะแพทย์ คณะทันตะอะไรพวกเนี้ยสามารถใส่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เคร่งเท่าไหร่ แต่มันก็อาจจะมีสิ่งที่เคร่งกว่าคณะอื่นก็คือ ถ้าเราไปเรียนที่คณะเราต้องใส่ชุดนักศึกษาเท่านั้น เราจะไม่มีการใส่ไปเวทไปเรียนอย่างเราเราก็ไม่ได้แต่งเต็มยศ เราก็ใส่แค่เสื้อนักศึกษากับกระโปรง เข็มกัดเข็มขัดติ้งเราไม่ได้ใส่นะ อาจารย์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรสวมใส่รองเท้าหุ้มส้นอะไรประมาณนี้ก็โอเค แต่ถ้าใครแบบเหมือนใส่ข้างในไม่ใช่ชุดนักศึกษาแล้วใส่เสื้อแขนยาวมา แล้วกางเกงก็ไม่ใช่กางเกงนักศึกษาอีกนะสำหรับผู้ชาย อันนี้อาจารย์เขาก็จะดูออกแล้วเขาก็จะแบบเดินมาบอกแล้วว่าแต่งกายให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าวิชาเรียนเราอ่ะมีคะแนนเรื่องการแต่งกายด้วยทุกคน ไม่ใช่แค่มีแบบการเข้าห้องตรงเวลานะ มีการแต่งกายด้วยมันจะมีในเกณฑ์เลยนะบางวิชา ก็นั่นแหละคือมันจะเคร่งมันก็ไม่ใช่ว่าเคร่งเลย ไม่ใช่ว่าแบบต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันครบถูกต้องตามระเบียบ แต่ว่ามันก็ต้องใส่ชุดนักศึกษามาเรียนเราใส่ไปเวทไม่ได้ประมาณนี้นะคะคำถามต่อไปนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง เรียนสัตวแพทย์ได้ไหม เรียนสัตวแพทย์ใช้ภาษาอังกฤษเยอะไหม เรียนได้ค่ะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องมีพื้นฐานนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอ่ะจะต้องอ่านสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่เวลาอาจารย์สอนเขาสอนเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่าสไลด์ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอังกฤษหมดเลย แล้วก็เราต้องทำเคสต่างๆ เราต้องไปอ่าน paper ทางวิชาการ ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด คือเราบอกเลยว่าเราอ่ะก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ คือไม่ใช่ไม่เก่งไม่ได้เลยทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าโรงเรียนเก่าเราอ่ะก็ไม่ได้แบบเน้นอังกฤษขนาดนั้น มีคาบครูฝรั่งไว้ปั่นงานเนี้ยเราก็เลยไม่มีพื้นฐานตรงนี้มาก แต่ว่าเราก็พยายามอยู่นะคะ เวลาเราอ่าน paper ช่วงแรกๆอ่ะ เราก็คือจะแปลทุกบรรทัด แปลทุกประโยคเลยทุกคน แล้วเราก็ค้นพบว่ามันไม่ work จริงๆ เราอ่ะต้องเหมือนพยายามอ่านแล้วเราเขียนแปลเฉพาะคำที่เราไม่รู้จริงๆ เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะสามารถอ่าน paper ได้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็อ่านรู้เรื่องมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเราตอนนี้คือ ขึ้นปี3มาทุกคนมันจะมีวิชาที่เราต้อง present เป็นภาษาอังกฤษล้วน ตอนนี้คือยังเครียดไม่หาย เพราะว่าทุกคนแปลยังแปลไม่ได้เลย ฉันต้องไป present ให้อาจารย์ฟังเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยลำพังภาษาไทย present หน้าห้องฉันก็แบบพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอะ นั่นแหละก็เครียดอยู่นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เราก็ยังเรียนสัตวแพทย์ได้ ยังมีหนทางที่เราจะแบบฝึกฝนแล้วก็พยายามได้ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างก็อยากให้ฝึกฝนมาเยอะๆ เพราะว่ามันจะสบายต่อตัวน้องนะ เพราะว่าตอนนี้พี่ค่อนข้างลำบากนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะคำถามต่อไป สิ่งที่ชอบที่สุดในมช.คืออะไร ผู้ชายหล่อได้ไหม <laughs> ไม่ใช่นะล้อเล่นก็คือเหตุผลที่เราเลือกเรียนมช.จริงๆมีแค่อย่างเดียวคือมันใกล้บ้านเราแต่ว่ามาที่นี่ก็ประทับใจหลายอย่าง อย่างเช่นเราชอบต้นไม้ในมอทุกคนต้นไม้มันเยอะมาก คือมันเป็นมอสีเขียวของจริงนะทุกคน ถ้าไม่นับว่าแบบมันมี PM 2.5 อะไรใดๆ ก็คือแบบฉันชอบธรรมชาติที่นี่มาก คำถามต่อไป เตรียมตัวสอบยังไงบ้างคะ ก็ถ้าใครแบบเคยดูคลิปเราอ่ะ จะรู้ว่าเราเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าเราชอบทำสรุปแล้วเราก็ชอบที่จะเรียนจนเข้าใจแล้วก็จดจำเนื้อหาต่างๆได้เอง เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดวิธีการเตรียมตัวที่แบบชัดเจนกว่านี้นะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะคะ เราได้บอกหมดแล้วบอกทั้งวิธีการเตรียมตัวบอกทั้งแนะนำช่อง YouTube แนะนำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรามีประสบการณ์เนาะโอเคค่ะ ปกตินอกกสพทคะแนนสูงมากไหมคะ แล้วจะมีรับเพิ่มไหมคะ คือเราอะเป็น TCAS 63 เราไม่เคยได้ยินคำว่านอกกสพทเราก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่ามันคืออะไร ลองไปถามเพื่อนเพื่อนก็แบบ เอ๊ะมันคือรอบ 3.2 หรือเปล่า ที่ใช้คะแนน admission เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าระหว่างที่เราไปหาข้อมูลอะเราก็ไป search ในทวิตเราก็เห็นมีคนมาลงฟอร์มว่าแบบถ้าใครสนใจเข้ารอบนี้คณะนี้อะให้มากรอกฟอร์มแล้วก็กรอกคะแนนนะ เราจะได้รู้ว่าแบบเราอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ตำแหน่งไหนเงี้ยเราก็ได้ไปทำการขออนุญาตเอาลิงก์เขามาเผยแพร่เพื่อให้ทุกคนได้แบบเข้าไปดูแล้วนะคะ ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ฟอร์มที่ทุกคนสามารถไปกรอกคะแนนได้นะสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะ ถ้าใครไม่ได้ตั้งใจที่จะยื่นจริงๆ ก็อย่าไปกรอกเลยเพราะว่าอาจจะทำให้คนอื่นเสียกำลังใจเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นผลคะแนนที่ทุกคนไปกรอกฟอร์มเขาก็จะเรียงลำดับมาให้นะคะ ว่าแบบเราอยู่ที่เท่าไหร่ในบรรดาของคนที่มากรอกเนาะโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องนะคะ เพราะพี่ก็ไม่ทราบแล้วจริงๆเนาะ คำถามต่อไปนะคะ มีอะไรจะแนะนำน้องๆที่ติดสัตวะมช.ไหม ก็จริงๆไม่รู้จะแนะนำอะไร แต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้คำแนะนำหรือว่าอยากสอบถามอะไรอ่ะคือ DM เรามาได้ตลอดเลยนะ เพราะว่ามีน้องหลายคนที่สอบติดแล้ว DM มาหาเราเยอะมาก แล้วเราก็ได้ตอบคำถามต่างๆ นานาไปแล้ว มาถามได้เลย อยากจะแนะนำคร่าวๆว่าในเทอมแรกปีแรกเนี่ยเราน่าจะเก็บเกรดได้ดีที่สุด ถ้าใครนะที่แบบเป็นคนซีเรียสกับเกรดอยากเก็บเกรดเนี่ยก็เก็บในปีหนึ่งให้แบบมันได้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าเครียดเกินไปนะคะ เพราะว่า พี่คิดว่าปีหนึ่งคือปีที่แบบเรามีเวลามากที่สุดแล้ว แล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ทุกคนสามารถไปร่วมได้ ก็อยากให้แบบเก็บประสบการณ์ตรงนั้นเยอะๆนะคะ ต่อไป กิจกรรมเฟรชชี่มีอะไรบ้างคะ ก็ <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่าพี่อ่ะเป็นเฟรชชี่ในรุ่นที่ตรงกับยุคโควิด มันก็อาจจะไม่มีกิจกรรมอะไรมากมาย แต่เท่าที่พี่รู้นะ ปกติมันก็จะมีการรับน้องรถไฟสำหรับน้องๆที่มาจากต่างจังหวัด มีรับน้องของคณะ แต่จะบอกเลยว่าการรับน้องของสัตวแพทย์มชเนี่ยไม่มีการบังคับ ไม่มีการโซตัสใดๆนะคะ ทุกคน ใครไม่อยากร่วมจริงๆอะไม่ร่วมก็ได้ เพราะเราอะมีความทรงจำที่ดีกับการรับน้องมากๆ เพราะว่าเราอะเข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหม แต่ว่าพี่แบบขอบคุณเราตลอดที่เรามาร่วมกิจกรรมอะคือรุ่นพี่น่ารักกับเรามาก นอกจากจะไม่บังคับแล้วยัง spoil เราอีกอะรู้สึกว่าแบบประทับใจรุ่นพี่ทุกคนมากนะคะ แล้วก็มันจะมีรับน้องขึ้นดอยอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปขึ้นดอยเนี่ย มันก็จะมีกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนการขึ้นดอย เพราะถ้าทุกคนเคยเห็นคลิปการขึ้นดอยเนี่ย มันจะต้องวิ่งใช่ไหม มันจะต้องมีบูมที่โค้งต่างๆ โค้งขุนกันอะไรใดๆเงี้ย การบูมมันก็ต้องมีการฝึกซ้อม มันก็จะมีกิจกรรมที่พี่ๆเขาอะซ้อมให้เราทั้งซ้อมออกกำลังกายซ้อมวิ่ง เพื่อฟิตร่างกายเราแล้วก็มีการซ้อมบูม ใช่ นอกจากนี้มันก็จะมีกิจกรรมกีฬาต่างๆ อย่างเช่นกีฬาเฟชชี่ กีฬาสวนดอก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล หรือว่าฟุตบอล หรือว่าอะไรต่างๆ มากมาย ปิงปองอะไรแบบนี้ทุกคน กีฬาเยอะมาก สามารถไปสมัครกันได้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมของชมรม อย่างคณะเราก็จะมีชมรมม้าให้เราได้ไปฝึกดูแลม้า มีชมรมเลบีให้เราแบบได้ฝึกฉีดพิษสุนัขบ้าให้สุนัขต่างๆ อะไรประมาณนี้ แต่เราก็ยังไม่เคยนะ เพราะว่าแบบมันโควิดเนาะ แล้วก็มีค่ายสพอ ก็คือสัตวแพทย์อาสาที่เราอาจจะได้แบบลงชุมชน น่าสนุกมาก แล้วก็จะมีชมรมสัตว์ป่า ใช่ ก็จะมีค่ายสัตว์ป่าอะไรใดๆ คือคณะเราก็มีกิจกรรมเยอะมากนะคะ ถ้าเข้ามาเนี่ยรับรองว่าแบบไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะไปที่คำถามต่อไปเลยนะคะ หอในสามารถเอาอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นพวกไดร์เป่าผมเข้าไปได้ไหมคะ ไดร์เป่าผมเอาไปได้ค่ะ จริงๆเราไม่เคยอยู่หอในนะคะ แต่ว่าเราก็เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับหอในมาเหมือนกันนะคะ คือเราจำได้ว่าเขาจะห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีพลังงานสูง อย่างเช่นหม้อไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าต่างๆ เพราะว่าเขาไม่ให้ประกอบอาหารในหอพักนะคะ นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถไปศึกษากฎของหอในได้ที่ QR code ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลิงก์เกี่ยวกับกฎของหอพักเนาะ นอกจากนี้เรายังอยากจะฝากเพจ CMU Shortcut นะคะ อันนี้ไม่ได้จะมาขายของอะไร แต่ว่ามันเป็นเพจที่เราเคยทำเป็นโปรเจกต์ในวิชา1ตอนปี1นะคะ มันจะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตในมช.แล้วก็ตัวเมืองเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถแดง การขึ้นรถม่วง การเดินทางในมอ ที่จอดรถในมอมีตรงไหนบ้าง อ่านหนังสือในมอที่ไหนได้บ้าง หรือว่าร้านอาหารที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้ ทุกคนลองไปติดตามกันได้ เพราะว่าเราก็เคยรวบรวมไว้ ก็อยากให้มันแบบมีประโยชน์ต่อไปนะคะ ต่อไป ขอเทคนิคการเรียนมหาลัยให้ปังหน่อยค่ะ คือเราก็ไม่ได้เรียนปังอะไรขนาดนั้นทุกคน แต่ว่าเราก็พอใจกับผลการเรียนของเราตลอดนะคะ เทคนิคก็คือเราก็ต้องเรียนให้เข้าใจค่ะ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจในคาบนั้นก็ได้ สมมุติว่ามันเป็นคลิปออนไลน์อะทุกคนที่เราสามารถดูซ้ำได้อะเราก็ดูจนเข้าใจพยายามจดทุกอย่างที่อาจารย์พูด แต่ว่าไม่ใช่จดอย่างเดียวเราต้องแบบทำความเข้าใจเราก็คิดตามไปด้วยนะคะ ถ้างงตรงไหนให้รีบถามเพื่อน เรารู้สึกว่าคณะเราอะมันเป็นคณะที่จำนวนคนไม่ได้มาก รุ่นหนึ่งก็มีประมาณไม่เกิน100คนอะซึ่งเราก็จะแบบเหมือนเข้าถึงกันง่ายทุกคนอะเราอยากถามเรื่องนี้กับคนนี้เราก็ทักไปถามเลยเงี้ยเพื่อนๆก็ใจดีทุกคน หรือแม้กระทั่งรุ่นพี่เขาก็แบบพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำเราตลอดนะคะ แล้วช่วงสอบเนี่ยเราก็จะทักไปถามพี่ๆเหมือนกันว่าแบบพี่ข้อสอบยากไหมแนวมันจะเป็นยังไงเขาจะถามเกี่ยวกับอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถามไว้เผื่อแบบข้อสอบมันจะไม่พลิกจากปีก่อนๆมากนะคะ เราจะได้อ่านให้มันตรงจุดยิ่งขึ้นแล้วก็ส่วนตัวเราเนี่ยก็ชอบทำสรุปเหมือนกัน เรามีความตั้งใจว่าเดี๋ยวพอจบปี 6 มันจะมีสอบของสภาใช่ไหมเราก็อยากที่จะสรุปเพื่อเป็นสต็อกของเรา ถึงตอนนั้นเราก็จะกลับมาอ่านสรุปของเราเพื่อที่จะรื้อฟื้นความทรงจำต่างๆได้ง่ายนะคะ นั่นแหละ แล้วก็พยายามอย่าดองคลิปมาก ซึ่งเราก็ยังทำไม่ได้นะจุดนี้เราดองคลิปเก่งมากทุกคน ต้องไปปั่นช่วงใกล้สอบนะ เอาเป็นว่ามีอะไรก็ทักมาปรึกษาได้ละกันนะคะ เพราะว่าจะให้เราแบบมาบอกว่าให้ทำแบบนี้ 1 2 3 4 อย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าวิธีไหนมันได้ผลบ้างนะคะ ยังไงก็ลองทักมาปรึกษาได้ตลอดนะคะคำถามต่อไปน่าจะคำถามรองสุดท้ายละ จะเรียนต่อเฉพาะทางไหม ถ้าเรียนแล้วอยากไปหาน้องตัวไหนจ๊ะ คือมันอาจจะไม่ได้เหมือนแพทย์ที่เราต้องไปต่อเฉพาะทางนะถึงจะนั่นนี่นี่แต่ว่าสัตวแพทย์อะเหมือนแบบจบ6ปีมันก็ทำงานเป็นสัตวแพทย์ได้เลยถ้าเราสอบสภาผ่านนะคะ จริงๆอะไม่ได้วางแผนเรื่องเรียนต่อเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองเรียนไปแล้ว6ปีก็น่าจะเหนื่อยมากๆแล้วก็น่าจะอยากทำงานมากกว่า แล้วการต่อเฉพาะทางของสัตวแพทย์มันไม่ใช่แค่แบบเราต่อแบบแมวโดยเฉพาะหมาโดยเฉพาะมันจะแบบมีแบบกระดูกโดยเฉพาะนะ ระบบเลือดหัวใจโดยเฉพาะนะเงี้ยคือแบบมันมีหลายทางมาก ซึ่งเรายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะ เรายังอยู่ปี2อยู่ เรายังแบบไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรขนาดนั้นเนาะณตอนนี้ก็เลยยังไม่มีความคิดที่จะต่อเฉพาะทางค่ะผิดคาดไหมทุกคนแต่ฉันยังไม่อยากเรียนเท่าไหร่นั่นแหละยังไม่มี passion นะคะเอ้ยทุกคนยังไม่สุดท้ายยังมีอีกคำถามรองสุดท้ายจริงๆละเขาถามว่าพี่เรียนสาขาอะไรหรอคะแล้วจบไปทำงานอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็คือเรียนเหมือนกันหมดนะคะไม่ได้แยกสาขาโดยเฉพาะเหมือนกับคณะอื่นๆนะสำหรับสัตวแพทย์เนี่ยจบไปทำอะไรได้บ้างคือมันหลากหลายมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นทำงานของภาครัฐในกรมปศุสัตว์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอะไรต่างๆนะคะหรือว่าจะดูแล สัตว์ในกรมทหารอย่างเช่น สุนัขตำรวจ หรือว่าทหารม้าอะไรพวกนั้นนะคะ แล้วก็การเป็นสัตวแพทย์ในโรงพยาบาลสัตว์ การเป็นสัตวแพทย์ในคลินิก ไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่มีอยู่แล้ว หรือว่าเราจะเปิดคลินิกเองอะไรประมาณนี้ สัตวแพทย์ประจำฟาร์มไม่ว่าจะเป็นโคเนื้อโคนม แพะ แกะไก่ เป็ด หมูอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีทำงานที่สวนสัตว์ มีโอ้ยเยอะมากเลยทุกคน อันนี้เราก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเยอะขนาดนั้น อันนี้คือจากที่เราฟังรุ่นพี่มาเฉยๆนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้มาก ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้มากพอเดี๋ยวเราจะทำคลิปเพิ่มเติมละกันเนาะ มีคลินิกสัตว์อะไรที่เล็งๆไว้ไหมครับ เจอพี่นตบตอนรับน้องปีที่แล้วน่ารักมาก ตัวจริงพูดเก่งมาก อันนี้หมายถึงเล็งไว้ไปฝึกงานหรือว่าเล็งไว้ทำงานล่ะ ถ้าเล็งไว้ทำงานเรายังไม่ <laughs> ได้แบบคิดไกลขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าแบบอยากฝึกงานเหรอ ตอนนี้เรารอทุกคนเรารอโรงพยาบาลสัตว์ของคณะเราของมช.ที่แบบกำลังเพิ่งสร้างตัวโรงพยาบาลสัตว์อะอยู่ข้างคณะเราเลยทุกคน แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ น่าจะเสร็จภายในปีนี้ไม่ก็ปีหน้านะเราว่าใกล้จะเสร็จแล้วแหละสำหรับคำถามที่แบบค่อนข้างจะถามถึงอนาคตหลังเรียนจบเนี้ยเราอะยังไม่ได้คิดไว้ขนาดนั้น ถ้าถามว่าเราอยากทำงานอะไรอะตอนนี้ก็ยังคงแบบอยากเป็นหมอสัตว์เล็ก แต่ว่าทุกคนอาจจะคิดว่าหมอหมาแมวสิ้นคิดใช่ไหมแต่ว่าเราว่ามันไม่ได้สิ้นคิดสำหรับเรา คือเราชอบจริงๆนะคะแล้วที่สนใจอีกอันก็คือ exotic เพราะว่าเราอะตัวเล็กมากทุกคน สูงประมาณ151จะให้เราแบบ <laughs> ไปทำงานกับสัตว์ใหญ่ วัวควายม้าช้างเงี้ยเราว่าเราไม่น่าไหวนะคะ จากสภาพที่ไปฝึกงานโคนมเนี่ย ก็คือพี่ที่ฝึกงานก็คือแบบ ขำไม่ไหวนะคะ เวลาเราต้องเขย่งรีดนมเวลาต้องแบบยืนข้างวัวแล้วตัวเล็กกว่าวัวอีกเนี่ย <laughs> นั่นแหละเราก็แบบน่าจะแบบทำงานสายสัตว์เล็กเนี่ยแหละ แต่ว่าอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนแบบติดตามการเจริญเติบโตของเราต่อไปความคิดเรามันจะเปลี่ยนตอนไหนก็ไม่รู้หรือว่าเราจะมี passion อะไรบางอย่างเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อยู่ๆอยากเรียนต่อไม่รู้นะคะ เราไม่สามารถรู้อนาคตได้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปสำหรับคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปเมาท์มอยทุกคนเมาท์มอยชีวิตปี 2 อะไรใดๆนะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรเงี้ยก็ลองเม้นมาได้เพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่เปิดเทอมเผื่อแบบมีเวลาทำคลิปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย